สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สะดุ้งทั้งสภา ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์คำสั่งเรียกคนเข้าให้ข้อมูลกมธ.ขัดรัฐธรรมนูญ ปมเสรีพิศุทธ์เรียกประยุทธ์มาชี้แจงสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่เอกสารข่าวที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญวิจารณาเรื่องผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอเรื่องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 231 วงเล็บ 1 ว่าพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาพุทธศักราช 2554 มาตรา 5 มาตรา 8 และมาตรา 13 มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 129 หรือไม่ เรื่องพิจารณาที่ 32/2562 ผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาพุทธศักราช 2554 มาตรา 5 ที่บัญญัติอำนาจของคณะกรรมาธิการในการออกคำสั่งเรียกเอกสารจากบุคคลใดหรือบุคคลใดมาแถลงข้อเท็จจริงหรือแสดงความเห็นในกิจการที่กระทำหรือในเรื่องที่พิจารณาสอบสวนหรือศึกษาอยู่นั้นได้ มาตรา 8 ที่บัญญัติขั้นตอนการออกคำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการและมาตรา 13 ที่กำหนดโทษแก่ผู้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญดังนั้นพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาพุทธศักราช 2554 มาตรา 5 มาตรา 8 และมาตรา 13 จึงมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 129 ทั้งนี้คำวินิจฉัยดังกล่าวสืบเนื่องมาจากการยื่นคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินที่ได้รับคำร้องของนายไพบูลย์ นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐขอให้พิจารณาและมีความเห็นเสนอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าบทบัญญัติดังกล่าวขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่หลังพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการปปช.จะใช้อำนาจตามกฎหมายดังกล่าวออกคำสั่งเรียกพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมาชี้แจงกรณีถวายสัตย์ไม่ครบถ้วน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ